จุดต่อปรีรถยนต์เข้าแอมป์จิ๋ว ZK TB ยี่สิบเอ็ด เราต้องทำการยก ซี สิบห้า กับ ซี สิบเจ็ด ออก แล้วทำการต่อสายมาเข้า Input Output ของปรีรถยนต์ สิ่งที่จะต้องเตรียมนะฮะก็คือสายสัญญาณนะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ ซ้ายขวานะครับ ต่อเข้าในจุด Input Output ของปรีนะฮะ และก็ปลายสายอีกฝั่งหนึ่งเราก็เปลือยไว้นะครับ เพื่อที่จะต่อแทน ซี สิบห้า และก็ ซี สิบเจ็ด ที่เรายกออกจากตัวบอร์ดแอมนะครับขั้นตอนแรกนะฮะก็ทำการยก capa นะฮะ ซี สิบห้า และก็ ซี สิบเจ็ด ออกนะครับ โดยใช้ตะกั่วกับหัวแรงนะฮะค่อยๆให้ความร้อนนะครับ แล้วก็ยกออกเลยนะฮะเสร็จแล้วนะครับ แค่นี้นะฮะ อ่าระมัดระวังนะครับ อย่าให้ไปโดนกับตัว volume นะครับ เพราะว่าเป็นพลาสติกนะฮะต่อสายสัญญาณนะครับ สีแดงคือเสียงด้านขวานะฮะ สัญญาณจุดนี้จะเป็นสัญญาณที่ออกมาจาก ไอ ซี Bluetooth นะครับ ต่อไปนะฮะสายสีเหลืองก็เป็นสัญญาณเสียงด้านซ้ายนะฮะ ที่ออกมาจาก ไอ ซี Bluetooth นะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับ Audio Out นะครับ ที่จะออกไปเข้ากับอ่าปรีรถยนต์นะครับ ต่อไปก็จะต่อสัญญาณที่ออกจากปรีรถยนต์มาเข้านะครับ ต่ออีกฝั่งหนึ่งของ ซี สิบเจ็ด นะครับ จุดนี้จะเป็นสัญญาณไปเข้า volume นะครับ ก่อนที่จะไปหา op amp ของตัวแอมจิ๋วนะครับสายสีเหลืองนะครับ ต่อไปเป็นเสียงด้านซ้ายนะฮะ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะฮะสำหรับการต่อสัญญาณ Input Output มีอยู่แค่นี้นะครับ เราก็ใช้ปรีนะครับแทน ซี สิบเจ็ด กับ ซี สิบห้า ground ของสัญญาณเราก็จะจ้ำกันนะครับ ระหว่างสองเส้นเนี่ยสองคู่เนี่ยเราจะจ้ำกัน แล้วนำไปต่อเข้ากับ capacitor ซี สี่สิบ ขั้วลบนะครับ จุดนี้จะเป็น ground ของสัญญาณนะฮะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังในการต่อก็คือตะกั่วนะครับ อย่าให้หยดไปโดนขา ไอ ซี หรือว่าตำแหน่งอื่นนะครับ อาจจะทำให้ช็อตได้นะฮะ การต่อสายก็จะเป็นเหมือนกับ เอ็ม ที ยี่สิบเอ็ด หรือว่า ZK ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที นะครับ ก็คือสัญญาณที่ออกมาจาก ไอ ซี Bluetooth นะครับ ก็จะมาหาสายสัญญาณเส้นนี้ก่อนนะครับ แล้วมาเข้า Input ของปรีรถยนต์นะฮะ เราจะต่อเข้าในจุด เอ ยู เอ็กซ์ in หรือว่า ซี ดี ก็ได้นะครับ เพราะว่าปรีรถยนต์เราจะมีอยู่สอง Input ใช่ไหมฮะ ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ อ่า นี่คือ Input นะครับ สายสัญญาณแจ็คอีกเส้นนะครับ เราก็จะต่อออกจาก Line Out ของปรีรถยนต์นะครับ ซึ่งมีทั้ง Front Output แล้วก็ Rear Output นะครับ ผมจะเสียบออกจากจุด Front Output นะฮะ ครับ นี่นะครับ อ่า ก็ output ออกมามาเข้าในตำแหน่ง อ่า ตัวอีกฝั่งหนึ่งของ ซี สิบห้า กับ ซี สิบเจ็ด นะครับ นี่นะครับ การต่อสัญญาณก็มีแค่นี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับสำหรับไฟเลี้ยงนะฮะ ถ้าเกิดใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ก็ได้ทั้งปรีรถยนต์และก็แอมป์จิ๋วนะครับ ส่วนในคลิปนี้นะฮะ ปรีรถยนต์เนี่ยผมใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็แอมป์จิ๋วเนี่ยผมใช้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะฮะ ตามสเปคสูงสุดเลยนะฮะ ไฟเลี้ยงปรีรถยนต์ใช้จาก Switching สิบสอง โวลต์โดยตรงนะฮะ ส่วนแอมป์จิ๋ว ZK TB ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะนำมาผ่าน Step Up boost ขึ้นมาเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะฮะ สูงสุดของแอมป์จิ๋ว ZK TB ยี่สิบเอ็ด นะครับ